ครับคุณออนศินีครับขณะนี้นะครับที่หน้ามหาวิทยาลัยพะเยายังคงมีการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าขณะนี้ระดับน้ำจะลดลงไปแล้วแต่ว่ายังคงทิ้งความเสียหายไว้เป็นจำนวนมากครับซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับเป็นจุดที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดชาวบ้านหรือว่านักศึกษาเองก็ยังคงตรวจสอบสิ่งของเครื่องใช้ที่พบว่าเสียหายเป็นจำนวนมากเช่นกันครับ แม้ว่าเหตุน้ำป่าที่หลากเข้าท่วมตำบลแม่กาอำเภอเมืองพะเยาหรือบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาจะผ่านมาแล้วกว่าสองวันครับ และน้ำป่าหลากกินระยะเวลาเพียงห้าชั่วโมงเท่านั้นก่อนจะลดลงสู่ภาวะปกติ แต่การฟื้นฟูในพื้นที่ขณะนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับเนื่องจากน้ำป่าที่พัดมาในครั้งนี้พาดินโคลนจำนวนมากเข้ามาในพื้นที่ด้วยครับสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชนและนักศึกษาในพื้นที่ ข้าวของเครื่องใช้จำนวนมากก็ถูกขนออกมาจากหอพักเพื่อนำไปทิ้งครับเนื่องจากไม่สามารถใช้งานได้แล้วแสดงให้เห็นว่าน้ำป่าหลากในครั้งนี้สร้างความเสียหายต่อนิสิตนักศึกษาเป็นจำนวนมากโดยมีนิสิตที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักข้าวของเสียหายทั้งหมดประมาณห้าสิบคนและมีนิสิตได้รับผลกระทบไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนครับทางมหาวิทยาลัยพะเยาจะเร่งหาแนวทางช่วยเหลือต่อไปขณะที่การทำความสะอาดนะครับจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จเพื่อให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วครับ
จิตอาสาหลายๆหน่วยงานและแม้แต่น้องๆมพะเยาเองนะครับเราจะได้วางแผนกันในการทำความสะอาดนะครับเพราะปัญหาอุปสรรคของเราก็คือ มีโคลนนะครับไปอัดอยู่ที่ห้องระบายน้ำนะครับมันมันก็เลยไม่ไม่สามารถที่จะระบายระบายลงลำน้ำแม่กาได้นะครับวันนี้เราจึงได้ระดมพลกันนะครับสำหรับเรื่องของการให้ความช่วยเหลืออะไรต่างๆนะครับก็คงจะ ประสานเจ้าที่ทางพื้นที่ประสานเจ้าของหอพักนะครับว่าแต่ละพื้นที่มีความเสียหายอย่างไรและแต่ละหมู่บ้านมีความเสียหายอย่างไรนะครับวันนี้เราก็จะดำเนินการให้ให้เกือบสมบูรณ์ให้มากที่สุดครับ
ตอนนี้เรายังไม่การประเมินความเสียหายหรือยังครับท่านว่ามีการเสียหายมากน้อยขนาดไหน
สำหรับสำหรับอาคารบ้านเรือนนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องความเสียหายในเรื่องของเครื่องใช้นะครับเครื่องใช้แต่สำหรับอาคารอะไรไม่ยังยังไม่มีความเสียหายยกเว้นเรื่องของกำแพงแล้วเรื่องของทรัพย์สินของของน้องๆนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับตอนนี้ สำรวจกันมาแล้วก็มีการไปเก็บไว้ที่สถานีตำรวจภูธรแม่กานะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยให้น้องๆนะครับ
ขณะที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาได้มีการตั้งจุดรับซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมถึงรถจักรยานยนต์ที่เสียหายโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยพะเยานะครับและวิทยาลัยเทคนิคพะเยาเพื่อแบ่งเบาภาระของประชาชนและนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบ โดยวันนี้นะครับนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์เหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับพร้อมรับฟังแนวทางการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลผลกระทบหรือว่าผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนโดยยืนยันนะครับว่าต้องหามาตรการเร่งด่วนในการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ให้เร็วที่สุดและให้หน่วยงานในพื้นที่เตรียมพร้อมรับมือในการรับพายุที่จะเข้าประเทศไทยในลูกต่อไปครับ
หลักๆก็คือในเรื่องของการดูแลสาธารณูปโภคนะคะให้พี่น้องเนี่ยสามารถกลับมาใช้ได้อย่างปกติเร็ววันที่สุดนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของ การบริการน้ำจากประปาส่วนภูมิภาคนะคะเป็นบริการน้ำดื่มฟรีให้กับพี่น้องประชาชนค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มีการหลั่งไหลทานน้ำใจจากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะคะที่ได้ส่งไปยังพี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะคะแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยมูลนิธิไทยเศรษฐ์ก็ได้ช่วยเหลือ เพื่อส่งมอบเงินจำนวนหนึ่งนะคะให้กับท่านอธิการบดีของม.พะเยานะคะเพื่อที่ว่ารวบรวมข้อมูลผู้เสียหายแล้วก็เยียวยาน้องๆก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนค่ะ
ครับการฟื้นฟูในครั้งนี้นะครับคาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับก็อาจจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่ความเสียหายยังคงอยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งเป็นโจทย์ที่ทางผู้ประกอบการนิสิตนักศึกษารวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองนะครับต้องวางมาตรการหรือว่าเร่งหาแนวทางในการรับมือจากเหตุอุทกภัยในครั้งต่อไปที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ
คุณบัตรคะตอนนี้ประเด็นที่ถูกพูดถึงมากก็คือมีสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆไปกีดขวางทางน้ำหรือแม้แต่พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมเองก็คือบริเวณหอพักนะคะไปอยู่บริเวณแอ่งกระทะซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำตอนนี้สภาพจิตใจของคนในพื้นที่ที่ต้องอยู่ต่อเนี่ยเขามั่นใจไหมคะหรือว่ามีการพูดคุยเตรียมรับกับสถานการณ์กันยังไงบ้างจะแก้ไขยังไงคะ
ครับจากการพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่เองนะครับเขาก็ยังคงกังวลเกี่ยวกับ พายุที่อาจจะเข้าในลูกต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ต้องอยู่ให้ได้นะครับเนื่องจากว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นคล้ายกับเป็นชุมชนขนาดย่อมๆแห่งหนึ่งแล้วนะครับโดยอีกหนึ่งสาเหตุหลักที่พวกเขามองว่าอาจจะเป็นหนึ่งที่หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาน้ำป่าหลากดินโคลนดินโคลนพัดเข้ามาในพื้นที่ในครั้งนี้ก็คือโครงการรถไฟรางคู่ที่อยู่ทางด้านตอนบนของพื้นที่แห่งนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่พวกเขามองว่าอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดอุทกภัยในครั้งนี้เช่นกันแต่อย่างไรก็ตามครับทางนานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่กานะครับก็ได้มีการ หารือหรือว่าเตรียมหาแนวทางในการพูดคุยกับผู้ประกอบการในพื้นที่เจ้าของหอพักนะครับอาจจะรวมไปถึงเชิญโครงการก่อสร้างรถไฟในการเข้ามาพูดคุยหารือหาแนวทางในการป้องกันเหตุไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตครับคุณอรศินีครับ
ดูเหมือนว่าภัยพิบัติมันจวนตัวทุกคนมาเรื่อยๆนะคะแม้ว่าพะเยาไม่ได้อยู่ตามแผนที่อากาศที่อาจจะได้รับอิทธิพลหรือว่าผลกระทบจากพายุลูกใหม่แต่ว่าสถานการณ์น้ำสถานการณ์ฝนมันไม่แน่ไม่นอนที่เห็นชัดๆตอนนี้เขาเตรียมตัวรับมือยังไงบ้างคะในระยะเร่งด่วนแบบนี้ค่ะ
ครับในระยะนี้นะครับชาวบ้านบางส่วนหรือว่านิสิตนักศึกษาบางส่วนเองก็ที่ประสบปัญหาก่อนหน้านี้นะครับบางส่วนก็ออกไปอาศัยอยู่กับเพื่อนชั่วคราวก่อนนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนเนื่องจากว่าข้าวของเสียหายทั้งหมดครับในขณะที่ผู้ประกอบการหรือว่าชาวบ้านในพื้นที่เองก็ยังคงเทินของหรือว่ายกสิ่งของไว้บนพื้นที่สูงรวมถึงติดตามสถานการณ์ปริมาณน้ำฝนอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นมาหลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นมานะครับทางชาวบ้านในพื้นที่เองก็เริ่มตระหนักรู้มากขึ้นนะครับโดยการติดตามสถานการณ์ปริมาณน้ำในพื้นที่ต้นน้ำนะครับเพื่อเป็นการเฝ้าระวังด้วยตัวเองนะครับ เนื่องจากขณะนี้ก็ยังไม่มีการ ประชาสัมพันธ์หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหาแนวทางในการรับมือแต่อย่างไรก็ตามครับผมมีการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็อย่างเช่นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่กาเองนะครับก็แกก็ได้แจ้งนะครับว่าพยายามแจ้งเครือข่ายที่อยู่ด้านบนนะครับให้ติดตามสถานการณ์น้ำหากเกิดเหตุการณ์ปริมาณน้ำฝนที่เยอะขึ้นก็จะให้แจ้งเตือนในพื้นที่ครับ